สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกวันนี้กันดีกว่าฮะประจำวันศุกร์ที่8มีนาคม2019นั่นเองครับผมเริ่มกันที่ศึกไทยลีกหนึ่งครับหรือ t ไทยแลนด์พ l ม a g u e นั่นเองชนบุรี FC เปิดบ้านแพ้ให้กับการท่าเรือไป2-3ฮะแล้วก็ไทยลีก2หรือที่2ครับราชนาวีก็แพ้คาบ้านให้กับ MOF สุลกาก่อนไป0-1เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนของแต่ละทีมเลยดีกว่าฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ตารางคะแนนของไทยแลนด์พิมพ์ลีกก่อนดีกว่าฮะนี่เป็นเกมนะที่3แล้วนะครับผมก็ ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นการท่าเรือครับวันนี้ได้มาอีกสามแต้มครับเก็บไปเป็น7คะแนนฮะนำเป็นจ่าฝูงเลยอันดับ2เป็นสมุดราราการซิตีนน้หคะแนนอันดับ3ประจวบเอฟซีคะแนนเช่นกันอันดับ4ร่วมมีอยู่2ทีมครับแบงค์ข้าวเนเต็ดแล้วก็เชียงรายมีทีมละ4คะแนนอันดับ6เป็นาปราชบุรีมิดพนเอฟซีคะแนนอันดับ7นครราชสีมามาสได้อฟคะแนนอันดับ8มีอยู่2ทีมครับทีมแรกบุรีรัมย์เยอเต็ดมีอยู่2คะแนน แล้วก็ใช้หน้าที่อยู่8ร่วมเหมือนกันฮะมีอยู่2คะแนนเช่นกันอันดับ10สุขโขททย2คะแนนอันดับ11สุพรรณบุรี FC 2คะแนนอันดับ12ตราด f c 1คะแนนอันดับ13เชียงใหม่ FC 1คะแนนครับอันดับ14ครับผมชนบุรี FC ฮะวันนี้แพ้ไปครับผมยังเก็บได้แค่1นคะแนนนะฮะอันดับ15เมืองทองยูไนเต็ดศูนย์คะแนนแล้วก็อันดับที่16พีทีทีระยองนะฮะศูนย์คะแนนเช่นกัน มาต่อกันที่ศึกไทยลีก2หรือที่2กันบ้างดีกว่าฮะเข้าสู่เกมที่5ของฤดูกาลแล้วนะฮะก็เริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นฮะอันดับ1ตอนนี้เป็น BG ปทุมมี12คะแนนครับอันดับ2 Army United ก็มี12คะแนนครับเป็น2ทีมที่ชนะรวดใน4เกมแรกอันดับ3ลำปาง FC 10คะแนนอันดับ4หนองบัวพิชยา10คะแนน อันดับ5โรลิเทโล8คะแนนอันดับ6สีสเกต f c 8คะแนนอันดับ7อุดรธานี7คะแนนอันดับ8อ bon ุบลยูเนเตด6คะแนนแล้วก็อันดับ9เป็นกเกษตรศาสตร์ FC มีอยู่5คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะอันดับ10สมุทรสาครมี5คะแนนอันดับ11เชียงใหม่ยูเนเต็ด3คะแนนอันดับ12แอร์ฟอร์สเซนทัน3คะแนนนะอันดับ12ราชนาวีวันนี้แพ้ไปครับแต้มยังอยู่อยู่ที่3คะแนนอันดับ14อยุธยายูเนเต็ด3คะแนนอันดับ 15MOF ศุลกากรครับได้าอีกมแต้มดนีบวยจนได้ครับตอนนี้เก็บมา3คะแนนแล้วอันดับ16ขอนแก่น FC3 คะแนนอันดับ17ระยอง FC2 คะแนนแล้วก็อันดับบุยของเราฮะอันดับที่18 เป็นไทยฮอนด้ามีอยู่1นคะแนนเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยแลนด์พเมพ์ลีกหรือที่1นัดนะที่3ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้กันดีกว่าฮะเริ่มกันที่เสาร์ที่9มีนาคมราด FC เปิดบ้านเจอกับแบงค์เข้า i ู e นต เมืองทองยูเนเต็ดจะพบกับเชียงใหม่เอฟซราชบุรีมิดรลเอฟซเจอกับนครราชสีมามาสไดเอฟซีแล้วก็ชัยนาทฮอนบิลเจอกับเชียงรายยูเนเต็ดต่อกันที่วันที่ที่10มีนาคมบุรีรัมยูเนเต็ดชมป์เก่าฮะจะพบกับพีทีประจวบสุขโขทัยเจอสุพรรณบุรีแล้วก็ปิไทยด้วยปตทระยองเจอกับสมุทรปรา,าการซิตี้นั่นเอง เรามาต่อกันที่โปรแกรมไทยลีก2ในนัดที่5ในสุดสัปดาห์นี้กันบ้างดีกว่าฮะเริ่มกันที่เสราร์ที่9มีนาคมแอร์ฟอร์เซนท่านเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดบีจีปทุมเจอหนองบัวพิชยยะและยอง FC เปิดบ้านเจอกับขอนแก่น FC ซีศรีสะเกด FC จะพบกับกเกษตรศาสตร์นะฮะแล้วก็ต่อกันที่วันที่ที่10มีนาคมอายุทยายูไนเต็ดเจอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดอุบลยูไนเต็ดเจอลำปาง f อสมุทรสาครเจอไทยฮอนด้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยอุดรธานีจะพบกับโปลิเตโลนั่นเอง และนี่ก็เป็นภาพรวมของสถานการณ์ของที่1แล้วก็ที่2ในวันศุกร์ที่8มีนาคมนะฮะและเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับในสุดสัปดาห์นี้ฮะมีเตะกันเพียบเลยตั้งแต่ที่1ยันที่4และเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่หลังเกมจบสวัสดีครับ